Em ra ơi. Em ra.
เธอเมื่อลูกฟังยังปีหมอปีอ่างมากปีกันเลย
Bó rú hươn nừng khảo nừng năm chắc chắc xuống cho mà rú trên đây hoài ơมึงกินเทปกวงกวงมาสมัยเม
Em ra ơi.
จ้า
Ôi,
แค่เนี่ยก็เกี่ยวมาแม่มาเรียนรู้น้อยเจ้าข่าวสามตัวมาชุกเลยเย้
ตื้อจังมาสุกมาแล้วกูจ่าวแต่สุกเบ้มึงจะหาไปเป็นเจนมาเลยอีมึงจะบ้านนำซะได้
โอ้ยเอ็มดูกระจ่าสีถ้วยอาน้ำเสื้อของนะบาเสื้อเป็นเนอะแล้วเคยมารู้นะเจ้าก็เอ็มเอ็มนายนะเจ้าวันหมอหมอไฟนะเจ้าหมอเดียนที่ซักเตือกันเรา
มึงหาที่บูเสเต้กูด่ามึงคือมานำซะเลย
อ่าเอ้ย
มึงแลลาวิ
báo nó trả từ nó khe nó nai khiếu là ôi xưa mà trả từ sauเป็นซึ่งเก้ามาหมอแป๊ะน่ะแป๊ะแล้วชิมเสีย
bó bé đi em chào nháเป็นนั่นเลยมึงจะหาเจนแน่มึงบ่านำซ้อมมึงเมาอีเนียนถ่ายรอเลยนี่
ที่điện thoại nó sang sửa chấp anh lâu mét đi này xài điện thoại đi
ว่ามันใหม่ละลอยนี่มึงจะใหม่หมอละละ
chứ mẹ mày sao mà mỏ đang khuyên vẹn mỏ mày nó lẹ bự bự á
ยี่หมอใหม่หมอมึงมานำซ้อมมันมาใหม่เดี๋ยวว่า
เอาสาวเลยสาวหนึ่งเอาสามสักขอเรื่องเถอะ
มันใหม่นะมึงมาโซนำเลยเพิ่มโซนำมันมันมาใหม่เลยมึงอินเดียนควายตรงเลยนี่มึงขาลืมเสร็จลอยเนี่ยโอ้ยถามบอสเพื่อนจากเขาจะนำเจ็บเพื่อนมึงก็เป็นก็ได้ไหวเออไปไปไปเพื่อนไปไปไปเพื่อนกูจังไปสาวกินสาวเริ่มน่ะบอสเจ็บไปเพื่อนกูเจ็บแม่
Em ra ấy chỉ mười hót của bánh nghìn xếp bánh o hình rồi đó chị nhà mù lại cấp bớt thiếu vitamin hay cha mà ai cả cái kia đấy.
โอ้ยังมีอันกินแต่มึงยังเป็นเจนไหมนั่งลอยตาลอยเนื้อจะเอากะละมามีกินนอน
Chơi cái kinh nhà mù bớt hình nè.
เบิร์ดยังมีอันหากินน่ะกินเจนนะจางฮอตบ่ฮอต
Hót này đây hót hình
เจตาเจนเนื้ออู้หนูไปเมื่อไหร่เด้น่ะ
กินเข่าลงคอเลย
นี่เขาไม่เยอะกินเกินนี่ค่ะบาฮอตไปไปไปเพื่อนบ้านนอนไปจำที่ก่อนป้องจะมึงมามาบัมจะไปเจนนั่นน่ะไปไปเพื่อนไปเจนเพื่อนหน่อยเอ็มไปไปเชื่อมอูโจมาหน่อยเอ็มไม่เนอะห้ามยุ่งเต้งห้ามเขาเออตกหวยนั่นแหละซอยเขานานซอยน้ำพักกันโอ้ตะกว้ากามกว้าห้ามชามันกินนี่น่ะไปมึงอย่าไปนอนนั่นแหละ
Épเพื่อนเจ้าเอ๊ะสั่งข่าวว่าเป็นเรามาเพื่อนอายไปเบียร์มาอายจะมารู้มาแล้ว
ไปเอ็มไปเอ็มหาเจ็ดละเขาน่ะเออนอนเนอะ